เอ่อสดใหม่ยังไงคิดว่ายุคนี้มันเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอ่ะสามารถเป็นแบบนักรีวิวได้ด้วยตัวเองคือมันง่ายมากแค่แบบเรามีมือถือเครื่องนึงถ่ายรูปแล้วเราก็เขียนเขียนเขียนแค่เนี้ยมันเริ่มต้นได้ง่ายมากๆคือทุกวันนี้มันเข้าถึงคนได้เร็วและไวอะค่ะเงินที่กิ๊กเคยได้แบบได้รับพีคสุดเลยนะต่อเดือนคือแบบงานเยอะเข้าไม่ไหวไม่ไหวคือแบบมีแตะหลักล้านนะคะจากที่เคยแบบได้รับเงินเดือน หมื่นห้าพัน สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสวัสดีค่ะกิ๊กนะคะก็ตอนนี้ทำเพจวันนี้กินอะไรดีวะอยู่ค่ะตัวเพจกินอะไรดีวะเนี่ยเป็นเพจที่เอ่อคล้ายๆกับเพื่อนมาถามเราอย่างเงี้ยว่าเอ้ยจะไปตรงเนี้ยมีอะไรกินมีอะไรอร่อยแล้วเราก็จะแนะนำเพื่อนไปอีกทีหนึ่งโดยใช้ความเป็นกันเองของเราเนี่ยแหละในการสื่อสารตอนนั้นกิ๊กทำมาตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบสี่จริงๆต้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนกิ๊กก็ทำงานออฟฟิศปกตินี่แหละแล้วมันจะมีปัญหาเนี่ยทุกครั้งเลยเวลา สิบเอ็ดโมงใกล้ๆเที่ยงวันนี้กินอะไรดีวะอืมแล้วกิ๊กก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจุดเนี้ยคนน่ะน่าจะรู้สึกเหมือนเราปะก็เลยทำเพจเพจเนี้ยขึ้นมาแต่ตอนที่ทำอ่ะต้องบอกว่ากิ๊กอ่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องเป็นนักรีวิวนะจะต้องมีคนตาม follower เยอะมากๆคือยุคที่กิ๊กเริ่มอ่ะมันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าตอนนั้นส่วนใหญ่แล้วว่าคนอ่ะจะรีวิวอยู่ในพันทิปแต่ว่ามันเป็นยุคที่ Facebook เริ่มมีเพจขึ้นมากิ๊กก็เลยลองมองว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะลองใส่ลงไปสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นคือกิ๊กมองว่าช่วงนั้นในยุคนั้นอ่ะการที่เราเข้าไปในรีวิวในพันทิปอ่ะจะเป็นความแบบสวัสดีครับวันนี้ผมอะไรทำนองเนี้ยซึ่งกิ๊กก็ยังยึดครั้งแรกที่ทำนะกิ๊กก็เขียนเลยว่าวันนี้จะมารีวิวโรตีนะคะอะไรทำนองนี้แต่พอโพสต์ลงไปสัก สองสาม โพสต์คนไม่มีไม่ไม่ไม่มีส่วนร่วมอ่ะคนที่เข้ามาคลิกเข้ามาคอมเมนต์ก็จะเป็นเพื่อนเราเนี่ยแหละตรงเนี้ยคือ point คือเฮ้ยในเมื่อมันเป็นเพื่อนเราอะเราเอาคำพูดที่เราคุยกับเพื่อนเรามาเขียนดีกว่าเหมือนเวลาเราคุยกับเพื่อนเงี้ยโหวันนี้ไปแบบกินโรตีอร่อยเลยใส่นมเละเทะเลยเบาหวานขึ้นอะไรเงี้ยทำนองเนี้ยพอใส่ปั๊บมันมีการแชร์เกิดขึ้นจากเพื่อนเรากลายเป็นเพื่อนของเพื่อนเราจนมันลันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ จริงๆ ถ้าจะให้พูดถึงข้อดีกิ๊กมองว่าหนึ่งเลยคือทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความหลากหลายในวัฒนธรรมของอาหาร คือเราไม่ได้เราไม่ได้เกิดมาแค่แบบกะเพราหมูสับไข่ดาว เราไม่ได้เกิดมาเจอแค่แบบส้มตำเราได้เจอทั้งแบบอาหารอินเดียที่เฮ้ยเปิดโลกเรามากเลย เราไม่เคยกินมาก่อน อาหารแบบญี่ปุ่นที่แบบ fine dining ต่างๆ ที่เขามีกรรมวิธี มันมีความรู้ต่างๆ ที่แฝงเข้ามานอกจากรสชาติที่เราได้รับค่ะคิดว่าเนี่ยเป็นข้อดีนะ ระหว่างทางเจอปัญหายังไงบ้างใช่ไหมกิ๊กต้องบอกว่าด้วยระยะทาง หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยกิ๊กยอมรับเลยว่ากิ๊กหมดไฟตั้งแต่ สอง ปีแรกเลยนะ คือมันทำทุกวันมันแบบกิ๊กรู้สึกว่าเพจเราอ่ะมันต้องใช้ความ creativity ค่อนข้างสูงในการเขียนแคปชั่นในแต่ละอย่าง เออ พอเราทำทุกวันเขียนทุกวันเนี่ยกิ๊กรู้สึกว่ามันหมดมันเบื่อ ตื่นมาถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จเขียนแคปชั่น อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ off off เลยจากเพจไม่ทำ ไม่ทำเลยกลับไปแบบโฟกัสกับงาน หายไปอยู่ประมาณเกือบ ครึ่งปีได้ คิดว่าช่วงนั้นแหละ คือเป็นช่วงที่แบบ พบกับปัญหา ก็ออกไปทำอย่างอื่นที่มันแบบไม่ได้แบบต้องมานั่งเขียนแคปชั่นทุกวันส่งงานลูกค้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนมักจะพูดว่า เนี่ยดีเนาะ ไปกินแถมได้เงินอีก แต่จริงๆอ่ะมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างหลังมากมากไปกว่านั้นปัญหาต่างๆ สุขภาพด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็อย่างที่บอกแก้ไข เราออกมาทำอย่างอื่น ออกไปเที่ยวออกไปกินอาหารที่มันเราไม่ต้องแบบควักมือถือขึ้นมาถ่าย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  กินอ่ะเข้าร้านคือกิน ต้องเล่าให้ฟังว่ารายได้เนี่ยกิ๊กยังจำลูกค้าคนแรกได้อยู่เลย ตอนนั้นกิ๊กไม่รู้ว่าเราต้องคิดเงินเขาเท่าไหร่ เราก็มาคุยกับเพื่อนในทีมสามพันละกันคนละพัน คิดลูกค้าเจ้าแรกสามพัน ถ่ายแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยแบบเต็มที่ทุกอย่าง เราก็ทำแบบสุดชีวิตด้วยเงินสามพันผ่านกับเพื่อนและสามคนคนละพัน ใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นความสนุกที่เราได้ทำเราไม่ได้คิดถึงตัวรายได้ แล้วเราได้คุยอยู่กับเพื่อนได้คุยกับเพื่อนด้วยอืมมันก็เลยเป็นเรื่องที่ เออ ดี พอเริ่มมาเรื่อยๆปั๊บเนี่ย มันก็เริ่มมีจากลูกค้า เอส เอ็ม อี ก็เริ่มมีแบรนด์เข้ามา มีเอเจนซี่เข้ามา มันก็ peak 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 ขึ้นมาเรื่อยๆ จากคน follower หลักแบบหลักหมื่นข้ามมาแบบแป๊บเดียวหลักแสนแสนไม่แบบแตะหกเจ็ดแปดเก้าแสน เออ มันภายในระยะเวลาแบบหกปีที่ผ่านมาคือแบบมันมันค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเรามาได้ถึงขนาดนี้เลยจาก สามพัน จนถึงตอนนี้มันเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้น อย่างเงินที่กิ๊กเคยได้แบบได้รับพีคสุดเลยนะต่อเดือน คือแบบงานเยอะเข้าไม่หวั่นไม่ไหว คือแบบมีแตะหลักล้านนะคะ คือต้องบอกว่ากิ๊กเพิ่งออกมาจากงานประจำได้แค่ปีเดียวเองนะ จากที่เคยแบบได้รับเงินเดือน หมื่นห้าพัน สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นเนาะของคนสำหรับที่อยากจะทำเพจขึ้นมากิ๊กมองว่าเราไม่ต้องเริ่มจากการแบบมีอุปกรณ์ใหญ่โต มีกล้องแบบ professional คือทุกวันในเทคโนโลยีมือถือใช้งานได้เราชัดด้วยนะ กิ๊กบอกเลยเคล็ดลับ เนี่ยเคล็ดลับเลยนะในการถ่ายรูปอาหารนะไม่ต้องแบบเปิด F เบอร์เบอร์คุณไม่ต้องไปซื้อเลนส์แพงๆเลยชัดขอชัดๆให้ภาพมันตะโกนออกมาว่า เนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเว้ยแค่นี้เองใช้มือถือเครื่องเดียวแล้วก็อินเทอร์เน็ตกิ๊กมองว่าทุกคนเนี้ยใช้อยู่แล้วแหละมีมือถือสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยไม่ต้องเริ่มไปลงทุนแพงค่ะ การศึกษาใน YouTube หรือว่า Google ทุกวันนี้มันง่ายมากความรู้มีอยู่รอบตัวอยู่ที่ว่าเราจะแบบหยิบจับมันหรือว่ามองเห็นโอกาสตรงนั้นไหม ทำยังไงให้คนมาติดตามแบบออร์แกนิกเนาะพยายามเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด นำเสนอในสิ่งที่เราชอบและเด็กก็จะมีคนที่ชอบเหมือนเรามาติดตามเราไม่ต้องท้อ คือโพสเราลงไปแล้วอะมีแต่เพื่อนเราทั้งนั้นที่เข้ามาหรือว่าแบบโพสไปชั่วโมงนึงมีคนเห็นอยู่สามคนอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีคนมองเห็นมากขึ้นไปโปรโมตตามกลุ่มต่างๆตามกลุ่มนั้นๆแต่ว่าก็ต้องให้มันตรงกลุ่มนะไม่ใช่ว่าเราทำเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่เราเอาไปโปรโมทในกลุ่มแบบ คนรักซูชิอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ อืมทำให้คนเห็นเรามากขึ้นนะคะเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มให้คนมาติดตามเรามากยิ่งขึ้น เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการมาวัดผลว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเนาะตัวเลขมันบอกเราอยู่แล้วค่ะรวมถึง อย่างเช่นจากที่เราเคยมีคนติดตามหลักร้อยอย่างเงี้ยอ่ะวีคหน้าเพิ่มขึ้นมาเป็นพันวีคถัดไปเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพัน สามพัน ตัวเลขต่างๆมันบอกเราชัดเจนหรือแม้แต่กระทั่งเราไม่ต้องไปโฟกัสถึงถึงขนาดแบบตัวเลข overall ก็ได้นะคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งอย่างเงี้ยสมมติวันเนี้ยเราทำได้สิบไลค์ พรุ่งนี้สิบห้า แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เคล็ดลับที่จะทำให้สำเร็จความสม่ำเสมอค่ะคืออยู่ดีๆเราโพสต์หนึ่งโพสต์เราหายไปเจ็ดวันคนรับคอนเทนต์ต่อวันมันมากอยู่แล้วอ่ะเขาจำเราไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นหนึ่งเลยคือความสม่ำเสมอ สองก็คือ ความเป็นตัวเองหรือว่าจุดเด่นอะไรบางอย่าง นั่นแหละคือจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะอย่างเช่นเรา เราพูดเก่ง เราชอบพูด เราชอบพาไปเที่ยว มันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบอะไรแบบเนี้ยติดตามเรามา ไปหาสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครทำ นั่นแหละคือ key success ที่จะทำให้เราเหนือกว่าคนอื่น เรามีของที่แบบ เฮ้ย เราเป็นคนแรกๆอ่ะ เราสด เราใหม่ นั่นแหละ คือทำให้คนติดตามเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่าเพิ่งท้อไปก่อน อืม คิดว่านะ ถ้าเราทำ ทำอะไรที่เรารักแล้วอ่ะ เราก็จะอยู่กับมันได้นานแหละ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสุดท้ายอ่ะ ผลลัพธ์อ่ะ มันจะกลับมาบอกเราเองค่ะ จะมาคิดว่าแบบเริ่มต้นตอนเนี้ยมันช้าเกินไปแล้ว แบบโอ้โหมีเพจหลายเพจตั้งมากมาย คิดว่ายังไงมันก็ไม่สายค่ะ มันยังมีอีกหลายจุดหลายแนวที่อาจจะเป็นเราก็ได้ ที่จะขึ้นไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย แต่สิ่งสำคัญก็คือยิ่งเราเริ่มแค่คิดคือดีแล้ว แต่ถ้าจะดีที่สุดคือลงมือทำ ยิ่งลงมือทำเร็วเท่าไหร่ กิ๊กเชื่อนะว่ามันจะประสบผลความสำเร็จเร็วเท่านั้น อย่าแค่คิดค่ะ คิดแล้วก็ทำเลย เหมือนอย่างที่กิ๊กคิดวันนั้นนะ แล้วกิ๊กก็ทำไปเลย โดยที่ไม่ได้หวังอะไร แล้วก็อย่าท้อ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอ่ะ ผลมันจะกลับมาบอกเราเองว่าเราประสบความสำเร็จมากแค่ไหนค่ะ
สนับสนุนโดย BAM บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัด มหาชน พลิกฟื้นสินทรัพย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย